จะกลายเป็นพันรูขนมพันรูซาลิมา
Eh.
บาเคร
<laughs>
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องฟามฝรั่งเศสค่ะ วันนี้เรายังอยู่กับซาลิมาทุกคนแต่ว่าเมนูที่ซาลิมาจะมาสอนพวกเราทำนะคะ แล้วเป็นเมนูที่อร่อยทำง่ายทุกคน ชื่อว่ามิน mille trous
Un, deux, trois, c'est parti. Vas-y.
C'est parti ค่ะ เป็นเครปของโมร็อกโกนะคะ ที่อร่อยมากทุกคนและซาลิมาบอกว่าภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า mille trous คือ หนึ่งพันเขาเรียกว่าพันหนึ่งพันรูเพราะว่าเขาจะมีเป็นรู แต่วิธีการทำง่ายแล้วก็มันจะเป็นรูเป็นรูทุกคนอร่อยมาก ภาษา
Ah, les euh, marocains, les baghrir.
Oui.
<laughs> Mais moi, j'arrive pas à le prononcer bien. Baghrir.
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 บา
Il faut le- rouler le R.
บาเคร อะไรอย่างนั้นค่ะ เดี๋ยวไปดูหน้าตากันค่ะ
En fait, le couscous, il est fait avec ça.
Oui.
C'est avec ça qu'on fait le couscous.
อ่า
En fait, elles le prennent, elles le euh, mouillent et ça fait des petites boules.
Et après, on mange ou comment avec ça aussi direct, non? Ou le...
Le couscous?
Oui.
Non.
D'accord.
Non, parce que ça, c'est fin. Et le couscous, regarde, tu vois, là, il est vraiment fin. C'est comme de la farine.
อืมแต่จริงๆเขาบอกว่าจะต้องใช้ปั๊มฟองนมแต่ว่าเป็นตัวหัวใหญ่อะค่ะบ้านหญิงไม่มีหญิงมีแต่เป็นตัวตัวเครื่องตัวนี้ซาลิมาก็เลยบอกว่าก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะไม่แบบว่าร้อยเปอร์เซ็นทุกคนก็วันนี้ทำแบบคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวรอรอบหน้าหญิงสั่งเครื่องนั้นมาเดี๋ยวเรากลับมาทำกันอีกทีหนึ่งอันนี้ซาลิมาเขาจะใช้วิธีการตวงเอาเป็นถ้วยนะคะเขาไม่ได้ใช้เครื่องชั่งนะคะเดอ ซูมุน
Un bol de semoule.
เห็นไหมคะ
À peu près comme les pancakes.
ได้ก็คล้ายๆแพนเค้ก
C'est c'est aussi épais que les pancakes.
Mais j'ai j'ai l'impression que c'est plus lourd parce que c'est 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 farine qui fait ça.
Oui, ouais.
ต่อไปค่ะ
Du coup, là, c'est de la farine.
อันนี้เป็นก็อันนี้เป็นแป้งธรรมดา เป็นแป้งทำขนมธรรมดาอ่า
En fait, un bol de semoule, là, un demi-bol de farine
โอเค
pour les quantités. Peu importe, tu fais toujours la moitié de farine de ce que tu as mis de semoule.
เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ
Pas beaucoup.
อันนี้เป็นผงฟู c'est pour faire gonfler c'est ça
Oui,
ค่ะ อันนี้เป็นผงฟู
levure chimique.
เราใช้หนึ่งซองนะคะ ผงฟูหนึ่งซองใส่ลงไป ทุกอย่างก็จะมากองรวมกันอยู่นี่ Ensuite ความรู้สึกหญิงอ่ะมันคือยีสต์ทำขนมปัง แต่หญิงไม่รู้จริงๆว่าชื่ออะไรก็คือหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เราจะใส่ในขนมปัง เวลาเราทำขนมปังทุกคน ถ้าภาษาฝรั่งเศสเขาเรียกว่าหรือ
Levure chimique, levure euh, boulangère, celle-là. Faut pas qu'elle soit trop chaude. Si c'est trop chaud, après, c'est pas bon pour ta levure.
นี่เราก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันในส่วนผสมทั้งหมดที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะคะ แลดูเป็น professional
On va mettre, du coup, pour cette quantité, on va mettre deux bols d'eau.
Deux bols d'eau.
De l'eau tiède.
D'accord.
Donc l'eau tiède, c'est ni trop chaud, ni trop froid.
เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำอุ่นไปสองถ้วยนะคะ น้ำอุ่นถ้วยที่สองค่ะ
Du coup, là, tu peux mixer.
D'accord.
Vas-y, je t'en prie. Après, on voit si c'est trop épais. On rajoute de l'eau.
D'accord. อันนี้เรามาเอาจะมาปั่นนะคะ แป้งเรามาปั่นให้มันเข้ากัน
Oui, ça commence à être bien.
C'est bon? Encore?
Non, c'est bon. Là, on va mélanger du coup le sucre vanillé avec euh, la levure euh, boulangère.
น้ำตาลวานิลาหนึ่งซอง แล้วก็ใส่ลงไปในยีสต์ที่เราละลายไว้นะคะ
On peut verser. Vas-y.
เด็กก็อยากมีส่วนร่วมทุกคนเห็นไหม อร่อยแน่ๆเลยนัว C'est bon hein avec nous hein.
Faut mélanger. Tu peux le verser euh, dedans.
อุ้ยขอบคุณครับเก่งจังเลย
Non, c'est bon.
C'est bon.
Ouais.
แค่นี้เองทุกคน อุ้ยขอโทษค่ะ แค่นี้เองทุกคนได้แล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราพักไว้หนึ่งชั่วโมง อุ่นเนอะ
Une heure, ouais.
เราพักไว้หนึ่งชั่วโมง แล้วก็เดี๋ยว เขา
Même si tu le laisses plus, c'est pas grave.
อันนี้พอได้ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ เราพักไว้ชั่วโมงหนึ่งเสร็จแล้วเราก็เอาไปไว้ในที่ที่ปิดๆนะคะ อากาศไม่ถ่ายเท หรือว่าเราจะให้เป็นฟิล์มปิดก็ได้ ช่วยกันทำมาหากินซาลิมาเปิดให้หน่อย <laughs> Merci ขอบคุณค่ะ Voilà on laisse comme ça เราจะปล่อยให้เขานอนอยู่นี่ชั่วโมงหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันหน้าตาเขา อันนี้หลังจากที่เราทิ้งไว้ Combien de temps déjà on a laissé
C'est, euh, là, ça fait euh, plus de deux heures, je pense.
อืมน่าจะสองชั่วโมงกว่านะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมจะบวมๆขึ้นมาค่ะ
Mais t'es pas obligé.
ตอนนี้เราจะเอามาทอดแล้วนะคะ เตรียมกระทะนะคะ เป็นกระทะแพนเค้กธรรมดาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลุยกันเลยทุกคน ไม่น่าทำไมเขาถึงชื่อว่า พันรู ดูขนมพันรู ทุกคนพันรู อย่าบุกุทูกแม่
On va voir quand, euh, quand on va les cuire, s'il faut rajouter de l'eau ou pas.
ไหนๆมาบ้านเราคนไทยนะคะ ภาษาไทยต้องได้กลับไปด้วยทุกคน Au moins un, deux, trois, quatre, cinq. Tu dois savoir aujourd'hui parce que tu viens chez moi.
Compter jusqu'à cinq?
Oui. นะคะหนึ่ง
Vas-y. Nen.
หนึ่ง
Nen.
สอง
Cinq.
สาม
Sam.
สี่
Si.
ห้า
Ha. Nun. So. Sam. Sin. Ha.
ได้นะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอถามพรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้จะจำได้ไหม Je vais te demander encore demain si
Je vais oublier demain.
ได้นะ หนึ่งสองสามสี่ห้า
Nun, sun, sam, si, ha.
ได้ได้ได้ใกล้แล้วใกล้มีความใกล้มีความเป็นไทยเข้ามาทุกวันแล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ภาษาก็ได้ขนมก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้า
Nun, sun, sam, sin, ha.
ว้าว Si tu continues comme ça, tu peux parler thaï facilement.
Pas sûr.
แค่นี้เองทุกคนแล้วก็รอค่ะ แล้วเขาก็จะเห็นไหม
Ça fait des mille trous.
ว้าวนี่เขาจะกลายเป็นพันรูขนมพันรู นี่ง่ายมากทุกคนขึ้นมาอย่างนี้นะหนึ่งกระบวย แล้วก็วางลงต่ำๆครั้งเดียว แล้วเขาก็จะทำขึ้นรูปของเขาเอง แล้วก็จะเป็นรูของเขาเอง แล้วก็จะหอมอร่อยของเขาเองดู เราทำมาได้สักพักแล้วดู อยากให้เห็นหน้าตา อยากให้เห็นหน้าตา แล้วเด็กชิมไปเมื่อกี้บอกอร่อยมากค่ะ ดิฉันดูเป็นคนตลกเหรอหรือว่ายังไง ใครๆเห็นหน้าก็หัวเราะ <laughs> ใกล้หมดแล้วทุกคน มีความเป็นชั้นๆนะ ดูนะร้อนนะ เห็นไหม โอ้ย ซาลิมา คือกำตะเลิบ
La <laughs> Halloween.
โอ้ย
<laughs>
เตองคอเล่เตองคอเล่เว้ยแผ่นสุดท้ายแล้วทุกคน เสร็จแล้วค่ะ ได้แล้ว แล้วนี่ก็เป็นแพนเค้กพันรู mille trous อาหารขึ้นชื่อของโมร็อกโกนะคะ แล้วก็กินเฉพาะตัวมาก แล้วก็เมื่อกี้เด็กลองชิมแล้วชอบมากทุกคน หน้าตาดีมาก แล้วก็จะไปชิมกันแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทำตามดูได้นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังทำง่ายด้วยเพียงแค่เราต้องพักแป้งนิดหน่อยแค่นั้นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้หญิงและซอลิมาไปก่อน คลิปหน้าเราจะไปทำอะไร ติดตามนะคะสำหรับวันนี้ ไปละค่ะสวัสดีค่ะ
Bye bye.
สวัสดีค่ะ
Sawatika.
สวัสดีค่ะ